กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้พ่อเที่ยงได้พาพี่พาน้องเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องเปิ้ลเนาะครับผมเนาะ ฝันดีได้ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันดี โอ้ เมื่อคืนโชคดีครับผม ไปต่างประเทศถืกโต๊ด 3 ตัวตรงๆ เนาะ เมื่อคืนนี่ฝันใหม่หมาดๆ ครับผม เป็นรัฐบาลไทย บอกว่าขี่รถขึ้นเล้า ปีนวับว่าซั่น โอ้ แน่นอนครับผม ทะเบียนมาแน่นอนเนาะ ไปครับท่านผู้ชม พ่อเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปสอบถามเบิ่งกับน้องเปิ้ล ว่าขี่รถขึ้นเล้านี่เป็นรถใหญ่หรือรถมอเตอร์ไซค์ ทะเบียนรถเป็นเลขตัวใด เรื่องราวเป็นจังใด เดี๋ยวไปฟังชัดๆ จากปากน้องเปิ้ลเนาะครับผมเนาะ แต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้าชาแนล V2 ด้วยนะครับ สวัสดีจ้า น้องเปิ้ล สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ จ้า พ่อบ่าวแอมเลย
พ่อเที่ยง พ่อเที่ยง
ครับ
นี่คือได้ยินข่าวว่าโชคดีบ่เมื่อคืนนี้
ค่ะ ถืกเลขลาวไป
โอ้ ไปฝันแนวใดให้ได้อันต่างประเทศ
ฝันว่าแม่มาบอกค่ะ ตีใส่บ้านเลขที่ คนตายคือ 0 เลย บ้านเลขที่ 69 ก็เลยซื้อ 069 ถืกโต๊ดเลขลาวค่ะ
โอ้
มันออก 609 เปิ้นซื้อ
609
เปิ้นซื้อ 069
โอ้ มีโชคมีดวงต่างประเทศ รับปีใหม่เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพ่อเทืองครับ
เอาของเฮานี่ล่ะ เอาของประเทศไทยเฮานี่ ฝันว่าจังใดแน่อันน้องเปิ้ล
ฝันว่าได้ขับมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟขนาดของที่ซื้อมาใหม่นะคะ ฝันว่าใครขับมาไอ้มันแล่นขึ้นเล้าไหมคะพ่อเทือง
มันแล่นขึ้นเล้า
ค่ะ ฝันว่าได้ขับแล่นล้อหน้ามันแล่นขึ้นเล้า
ง่วย
ล้อหน้า
มันสิบ่คือกันกับคนขายลอตเตอรี่งวดก่อนบ่เฮือน ที่เราฝันว่าพ่ออิหยังหามรถขึ้นเฮือนน่ะแหม
ครับ แม่นๆ ครับ
มันแล่นขึ้นเลยบ่
ค่ะ มันแล่นขับ ปรากฏว่าของแล่นขับขึ้นเล้านะคะ
เป็นจังไดอีกบัดนี้
แล่นขับขึ้นเล้าแล้วก็รถบ่เป็นหยัง มันไอ้บัดนี้มันตีลังกากลับนะคะ
รถมันตีลังกากลับ
ค่ะ ขึ้นเล้ามันก็ตีลังกากลับ
โอ้ย รถแล่นขึ้นเล้า
ลังกากลับ
มันสิมีหยังก็ต้องเบิ่งทะเบียนรถอย่างเดียวแล้ว คันรถแล่นขึ้นเล้า
ป้ายทะเบียน 4306 ค่ะ
4306 ค่ะ ป้ายทะเบียน
ค่ะ
คันนี่แม่นบ่ที่ขี่แล่นขึ้นเล้า
แม่นค่ะ แม่น
บ่ล้มบ่หยัง
บ่ล้มบ่หยัง เพียงแต่ว่าขี่ขึ้นแล้วก็ตีลังกาหลบนะพ่อเทือง แล้วคนก็เป็นหยัง รถก็เป็นหยังนะคะ
บัดนี้แม่มาหาอยู่บ่บัดนี้ อันหลังจากที่เพิ่นมาบอกกันเลขลาวแล้ว
แม่มาหาเพิ่นก็ยิ้มใส่ซื่อๆ ค่ะ คือจังใดหนูก็บ่ฮู้นำเพิ่นค่ะ
หมายความว่าจังใด
คือเพิ่นมายิ้มใส่แล้วเพิ่นก็ยกโป้ให้นะคะ
ห่วย สิว่าจังใด
ก็จักสิว่าจังใด
ว่าจังใดบ่าวแอม
อายุแม่จักปีล่ะครับที่เพิ่นสิเสียนะครับ
ตอนเพิ่นเสีย 53 ปีค่ะ
ตอนเสีย 53 ปี
ค่ะ พ.ศ. เกิดเพิ่น พ.ศ. 2511
ครับ
ค่ะ
ยกนิ้วโป้ให้ซื่อๆ นี่
ค่ะ
ฝันเห็นแม่มายกนิ้วโป้ให้
ค่ะ
เพิ่นบอกเลขบอกหยังบ่ล่ะครับ
เลขอันเพิ่นบอกเพิ่นก็ซี้ใส่ในบ้านเลขที่อย่างเดียวนะคะ จักสิหนูว่าจังใด
ซี้ใส่บ้านเลขที่อย่างเดียว
ค่ะ
ซี้ใส่หลายเทื่อแล้ว
ค่ะ หนูก็นำมาหลายเทื่อคือกันในบ้านเลขที่ค่ะ พอเทื่อหนูก็ลองมาถืกเลขลาวเมื่อคืน
อ๋อ
ค่ะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะครับ
69 ค่ะ บ่าวแอม
69
คันคนตายไปแล้วก็ใส่ศูนย์ไปนำแน่เผื่อมันถืกลาวมาใส่ไทย
ครับ ครับ 690 69 690 เนาะครับ
ค่ะ
ที่ 69
ป้ายทะเบียนรถก็ 4306 ค่ะ
ครับ
4306 เขาสิตัดจังได๋บ่าวแอม
แต่ผมว่านี่ มันต้องเกี่ยวกับทะเบียนรถนี่แหละครับ
มันเกี่ยวกับทะเบียนรถนั่นล่ะ
แต่ว่าคันแม่นแล่นแล่นแล่นขึ้นนั่น มันสิขึ้นทางหน้าแต้มหนึ่งนะคะ ตามหลักหนูเคยซื้อ
อ๋อ ตามหลักคันเกี่ยว ฝันเกี่ยวนะลักษณะนี้ ฝันว่าได้ขี่รถขึ้นหั้นขึ้นนี่ มันจะขึ้นแต้มหนึ่งจังซี่บ่
แม่นค่ะ คือหนูฝันว่ารถคันเก่าหนู ฮอนด้าเวฟนั่น ป้ายทะเบียน 506 หนูก็เลยแล่นขึ้นเล้าคือกันหนูฝัน หนูก็เลยซื้อ 606 เลยว่ามันขึ้น หนูเลยถืกสามตัวตรง
506
จ้ะ หนูซื้อขึ้นเป็น 606
606 ถืกสามตัว
ค่ะ
ห้วย ตัวนี้ 306 นี่ก็สิเป็น 406 จังซี่บ่
ก็ประมาณนั้นค่ะพ่อเทือง
ห้วย 406 ก็มีในหั่นเนาะ
ค่ะ 406 ก็มีนั่นน่ะ คือเก่า
งวดบางครั้งก็ออก 09 เนาะครับ เลข 6 กับเลข 9 มันเป็นตัวเดียวกัน
แม่นค่ะพ่อแอม
ครับ มันก็สิเหลือ 43 นี่ล่ะครับ
กลับหัวกลับหางมาก็ได้
436 430
ครับ ตัดเป็นบ่
6 ตัดเอาอยู่ในนี้
จ้า ตัดเอาแม่นจ้า
มันก็บ่แน่ 9 กับ 6 ก็ตัวเดียวกัน อาจจะกลับหัวลงก็ได้ เป็น 3 เป็น 06 ก็ได้
คันว่าตีลังกากลับมันก็บ่ฮู้แล้วค่ะ ว่าพ่อเทือง
ตีลังกากลับมันก็ 9 มาเป็น 6 นี่
แม่นล่ะค่ะ หนูก็ว่าจั่งซั่น
เนาะ
ค่ะ
คำว่าตีลังกากลับมันก็ 9 มาเป็น 6 หั่นตั๊ว ก็ว่ามันขึ้น ก็ว่าขึ้นเล้านี่มันก็สิเป็น 3 3 ก็เป็น 4 เป็น 406 จังซี่ติ
ครับ
เอา
เอาให้น้องเปิ้ลถือนะครับ ตัวเลข
จ้าปอให้เขียนหลายแต่จ้าปอ
<laughs>
เพื่อความมั่นใจเนาะ
อ่ะ ครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งทะเบียนรถก่อนนะครับเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งทะเบียนรถครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
พอเที่ยงว่ามั่นใจเป็นทะเบียนรถหลายกว่าเนาะ นี่ทะเบียนรถน้องเปิ้ล ขอบคุณหลายๆ ครับ เพิ่นบอกมานี่ครับผมก็คือ
แอมค่ะ
4306 แต่น้องเปิ้ลว่ามันตีลังกากลับมันก็น่าจะเป็นจากงวดก่อนมันเป็น 09 อาจจะเป็น 06 คือน้องเปิ้ลว่าก็ได้เด้อครับท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นว่าแต่เก่าคันขี่ขึ้นเล้าจังซี่ เลขตัวหลักร้อยมันสิขึ้นแต้มหนึ่ง คืองวดนั้นเพิ่นทะเบียนรถเพิ่นเป็น 506 ปรากฏว่าออก 606 ตัวนี้เป็น 306 อาจจะเป็น 406 ก็ได้เนาะจ้าปอเนาะ
ค่ะ
อ้าว ไผมักก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม บ้านเลขที่นี่ก็เพิ่นสี่หลายเทื่อแล้วละ มันก็จักสิว่าจังได๋ ไผมักก็จัดเอาครับผม บ่มักก็บ่ว่ากัน แต่ว่าให้พ่อเที่ยงว่าให้เน้นอยู่ที่ทะเบียนรถครับผม เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถแล่นขึ้นเล้านี่แน่นอน มาคักๆ สามตัวตรงๆ เนาะจ้าปอเนาะ อ่ะ 4306 หรือว่า 406 เด้อครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งทะเบียนรถครับ พู้น บ่าวแอมไปถ่ายแล้วครับผมเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับน้องเปิ้ล ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณค่ะ
สีเผิงน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องช้าง เมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พ่อเทืองเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้น ทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าปราสาท ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ถือติดไปติดเมื่อติดเมื่อไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีก
ครับ
เป็นชั้น เป็นชั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสม แต่ว่าออกสีเขียวนำ ครับ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดนี้พอจากปูนบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากยอ ต้นยอคือบุกบ้านบุกเฮือน ต้นยอ เอาขึ้นคือยอ นั่นฝากยอ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน คูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปได้อยู่โรงเรียนนี่มา นี่คือใบคูน นี่ มันไม่คูณ
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังซี่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปี อยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรษัททิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาด
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้อญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไสปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา